สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอาร์มอีกเช่นเคยนะคะ พี่ขาวันนี้น้องอยู่ที่เต็นท์รถ T2 Car ค่ะพี่ขาเต็นท์รถมือสองที่ดีที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยค่ะคุณพี่ วันนี้นะคะพี่น้องจะมารีวิวน้องคันใหม่ค่ะคุณพี่ขาที่เพิ่งเข้ามาที่เต็นท์เราสดๆร้อนๆเลยค่ะคุณพี่เห็นไหมโดยรวมสภาพสวยมากๆเลยนะคะพี่เจ้าตัวนี้ค่ะพี่ขาเป็นเจ้าตัว Toyota Vios นะคะปี 2011 ค่ะพี่เครื่องยนต์ 1,500 cc นะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยค่ะคุณพี่ขาตัว G นะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่เดี๋ยวน้องจะพาชมโดยรอบรถก่อนเลยดีกว่า ค่ะพี่ขาสำหรับเจ้ารถคันนี้นะคะพี่มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมค่ะคุณพี่ขาสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะพี่ขาก็จะเป็นไฟหน้านะคะ multi reflector เด้อสวยค่ะคุณพี่ขา และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยจ้า ตัวนี้ให้มาครบครันมากๆเลยนะคะคุณพี่ขาสำหรับรถยนต์คันนี้นะเป็นตัวท็อปด้วยจ้ะในส่วนของ ล้อแม็กนะคะพี่ขาตัวนี้เป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยค่ะพี่มาพร้อมกับยางนะคะขอบ15ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพี่สำหรับตัวนี้นะสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่หูช้างด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะไฟเลี้ยวที่หูช้าง ในส่วนถัดไปค่ะพี่ขาตัวนี้ก็จะเป็นมือจับประตูแบบโครเมียมนะคะมาทั้ง4บานเลยนะคะตัวนี้ สวยมากๆเลยเดี๋ยวอาร์มจะพาไปชมด้านหลังรถนะคะพี่ขา ตัวนี้ค่ะคุณพี่ตกแต่งนะคะด้วยสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะพี่แล้วก็ มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะตัวนี้แต่งให้ครบเสร็จสรรพเลยจริงๆนะก็คือใครได้คันนี้ไปนะคะพี่ขาก็คือคุ้มมากๆเลย มาพร้อมกับชุดไฟมาตรฐานด้านหลังเลยนะคะตัวนี้เป็น multi reflector เหมือนกันค่ะคุณพี่ขามีทั้งไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยสภาพโดยรวมสมบูรณ์มากๆค่ะเดี๋ยว อาร์มเปิดให้ดูนะด้านใน กว้างขวางมากๆเลยค่ะพี่ขาช่องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างมากๆเลย ค่ะพี่ขาเดี๋ยวอาร์มจะพาไปดูฟังก์ชันด้านในนะคะพี่ขาว่ามันครบครันมากแค่ไหนนะไปค่ะ ค่ะพี่ขาวันนี้อาร์มเข้ามาอยู่ในห้องผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอาร์มจะพาให้พี่ๆชมห้องโดยสารก่อนนะคะสำหรับเจ้ารถ Toyota Vios คันนี้นะคะพี่ห้องโดยสารจะเป็นสีเบจนะคะให้ความรู้สึกถึงความเรียบหรูมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะพี่ขาตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพโดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเจ้าคันนี้นะคะพี่ขามาพร้อมกับกุญแจค่ะกุญแจรีโมทนะคะ ไม่ใช่กุญแจแบบปกตินะแล้วก็มีกุญแจให้อีก2พวงเลยนะคะกุญแจสำรองนะบอกเลยว่าคุ้มมากๆแล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะคุณพี่ก็เป็น2สีนะคะสีเทานะคะตัดกับสีเบจนะให้ความรู้สึกแบบถึงความหรูหราเลย นะคะ แล้วก็ในส่วนนะคะพี่ขาของหน้าปัดบอกเลขไมล์ก็จะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลนะคะคุณพี่ ถัดลงมาค่ะก็จะเป็นเครื่องเล่นนะคะเครื่องเล่นเพลงนะคะวิทยุนะคะ AM FM ค่ะพี่ MP3 ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ ปรับนะคะปรับความเย็นภายในรถยนต์แบบเมนนวลนะคะใช้มือปรับนะคะพี่ขาตรงส่วนนี้แล้วค่ะพี่ขาในส่วนถัดไปนะคะเจ้ารถคันนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะคุณพี่ บอกเลยว่าขับขี่ง่ายมากๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ขออนุญาตนำเหนอหน่อยนะจ๊ะขออนุญาตนำเสนอนะคะตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะพี่ขาตัวนี้มีปุ่มปรับระดับเพิ่มลดเสียงนะคะแล้วก็เปลี่ยนช่องสัญญาณวิทยุ AM เปลี่ยนเพลงได้นะคะคุณพี่ขา บอกเลยว่าสวยมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะในส่วนกระจกมองข้างนะคะพี่ขาปรับระดับพับไฟฟ้าได้นะคะเจ้ารถคันนี้นะคะ ในส่วนถัดไปค่ะคุณพี่ในส่วนถัดไปก็จะเป็นปุ่มนะคะปุ่ม เปิดปิดกระจกด้านข้างนะคะตัวนี้ก็จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งสิ้นเลยนะคะ บอกเลยว่าครบครันมากๆเลยจากคุณพี่สำหรับเจ้ารถคันนี้นะคือใครได้ไปก็คือไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะ เดี๋ยวอ้ามไปสรุปให้พี่ๆฟังอีกทีนึงแล้วกันนะคะว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะโอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ขาสำหรับการรีวิววันนี้พอหอมปากหอมคอกันแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้น้องจะสรุปให้ฟังนะคะพี่ขาว่าเจ้ารถคันนี้ค่ะ Toyota Vios ปี 2011 ตัวท็อปเนี่ยตัว G คันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่ขาวันนี้ค่ะคุณพี่ขาเอาไปเลยค่ะในราคา 319,000 บาทค่ะคุณพี่หรือเฉลี่ยนะคะผ่อนตกเดือนละประมาณ 1,100 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณพี่ถ้าใครสนใจนะคะพี่ขาทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่ พี่ขาหรือถ้าใครอยากจะเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือติดต่อนะคะพี่ขาทาง เต็นท์รถของเรานะคะพี่ขามีช่องทางติดต่อมากมายเลยค่ะคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube นะคะ แฟนเพจ Facebook นะคะรวมถึงแม้กระทั่ง LINE แอดแล้วก็เบอร์โทรนะคะพี่ขาเดี๋ยวน้องจะขึ้นในทางด้านล่างเลยนะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหรือถ้าใครอยากจะเข้ามาดูนะคะพี่ขาก็เต็นท์ของเรานะคะพี่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ติดกับถนนโรจนะเลยนะคะติดกันตรงทางเข้าโรจนะประตู A เลยค่ะพี่หรือถ้าใครยังงงอยู่นะคะทักเข้ามาสอบถามน้องแอดมินได้ตลอดเวลาเลยนะคะเดี๋ยวให้ส่ง location ไปให้เลยค่ะพี่ขาเดี๋ยวรอบหน้านะคะพี่ขาเดี๋ยว มาดูกันนะคะว่าน้องจะนำรถอะไรมารีวิวให้อีกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะ